ฝนมาความชื้นสูงระวังโรคใบติดในทุเรียน สภาพอากาศในช่วงนี้นะครับเริ่มมีฝนตกมีความชื้น ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจากเชื้อราโดยเฉพาะโรคใบติดหรือว่าโรคใบไหม้ทุเรียนนะครับที่เกิดจากเชื้อราไรซอกโทเนีย ซึ่งลักษณะอาการนะครับจะเกิดที่ใบอ่อนก่อน โดยจะมีแผลคล้ายกับการถูกน้ำร้อนลวกบนใบ จากนั้นนะครับแผลจะขยายตัวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ขนาดรูปร่างจะไม่มีความแน่นอนนะครับ จากนั้นนะครับจะลุกลามไปยังใบปกติข้างเคียง ซึ่งถ้าหากมีความชื้นสูงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ เชื้อราสาเหตุของพืชจะสร้างเส้นใยที่มีลักษณะคล้ายกับใยแมงมุมทำให้ใบยึดติดกันนะครับสำหรับแนวทางป้องกันนะครับ ให้มีการตัดแต่งกิ่งให้โปร่งเพื่อให้อากาศถ่ายเท ให้แสงแดดสาดส่องถึงเพื่อลดความชื้น และก็เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งที่เหมาะสมต่อการระบาดของโรคนะครับ ต่อมาก็คือมันตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอหากมีการพบโรคนะครับ ให้ตัดแต่งส่วนที่เป็นโรคออก แล้วก็นำไปทำลายนอกแปลงปลูก จากนั้นนะครับให้ฉีดพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ใช้ในอัตรา สามสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วก็คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี ให้ใช้ในอัตรา สามสิบถึงห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ หรือว่าจะเป็นคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ หกสิบห้าจุดสอง ดับเบิลยู พี ให้ใช้ในอัตรา ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าจะเป็นคิวปัสออกไซด์ แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี ให้ใช้ในอัตรา สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าจะเป็นคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์บวกกับคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี ให้ใช้ในอัตรา สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าจะเป็นเฮกซาโคนาโซล ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี ให้ใช้ในอัตรา ยี่สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าจะเป็นเพนทิโอไพแลต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี ให้ใช้ในอัตรา สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าจะเป็นฟลูไตฟอน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี ยี่สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ หรือว่าจะเป็นทิบูโคนาโซล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี บวกกับไตรฟล็อกซิสโตบิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าจะเป็นโทโคฟอสเมทิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี จะให้ใช้ในอัตรา ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ